นี่เลยพี่นานา ถึงแล้วพี่แล้ว
หนุ่มทอมคนนี้นะครับปัจจุบันครับเป็นนักแข่งรถยนต์ทางเรียบหน้าเก่าแต่มือใหม่ครับที่กำลังไต่ระดับอยู่ในหลายสนามและปัจจุบันครับยังเป็นผู้ดำเนินรายการให้กับรายการรักบ้านเกิดของทางบริษัทอมรวิชั่นบางกอกจำกัดอีกด้วยนะครับ
เรื่องราวของเราในวันนี้นะฮะเป็นเรื่องราวที่เจ๋งมากๆครับเพราะว่าทอมจะพาพี่นานามาพบกับบุคคลท่านหนึ่ง
โอ้โห
ซึ่งต้องบอกนิดนึงนะฮะว่าปกติพี่คนนี้เนี่ยนะฮะเขาเป็นพนักงานขับรถแท็กซี่ครับพี่
พี่เป็นพนักงานขับรถแท็กซี่
ใช่
แต่เขาอยู่ที่นี่เหรอคะ
อยู่ที่นี่ครับ
และเหตุผลอะไรทำไมเราต้องมาเจอพี่เขาด้วยเหตุผลอะไรคะ
ถามพี่นานาก่อนปกติเราเห็นรถแท็กซี่เนี่ยนะฮะปกติเขาก็จะแต่งเป็นแบบรถซิ่งลวดลายต่างๆใช่ไหมครับ
ค่ะ สีสันหลากหลายเลยทีเดียวค่ะ
ใช่แล้วแต่พี่คนนี้เนี่ยนะฮะเขามีความจงรักภักดีในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมากครับ
ยังไงคะ
เรียกว่าในรถของเขาเนี่ยนะฮะเต็มไปด้วยพระบรมฉายาลักษณ์ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งคันเลยครับ
เริ่มต้นเลยเนี่ยทำไมถึงคิดอยากจะมีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเต็มรถไปหมดเลยค่ะ
เต็มรถเลย
ก็อยากให้ทุกคนเห็นในหลวงทรงงานครับผมเด็กรุ่นใหม่คือไม่ได้ทราบว่าในหลวงทรงทำอะไรให้บ้างก็เลยมีแนวคิดว่ามาติดปุ๊บให้คุณได้ขึ้นรถแท็กซี่ผมได้เห็นภาพในหลวงทรงงานหนักถ้าแบบเราไม่เห็นภาพแล้วเราจะไม่รู้เลยนะพอเห็นภาพเราก็จะเข้าถึงแบบรู้ว่าพระองค์ทรงทำงานหนักมากครับผม
ครับ แล้วพระบรมฉายาลักษณ์หรือว่ารูปต่างๆที่ติดในรถเนี่ยพี่มะม่วงสุกนำมาจากไหนครับ
คือไปหาซื้อมาบ้างแล้วลูกค้าให้มาบ้างครับผมแล้วก็ไปหาในอินเทอร์เน็ต
อืม อืม
เวลาผู้โดยสารขึ้นนั่งเนี่ย
อืม
เขามี ผลตอบรับยังไงบ้างกับการเวลาที่เขาเห็นภาพของพระบรมฉายาลักษณ์ต่างๆเนี่ยค่ะ
ใช่
คือเขาจะบอกเลยครับโหรถสวยแบบ มหัศจรรย์มากอย่างลูกค้าฝรั่งขึ้นมาเขาจะบอกโหรถดูมหัศจรรย์มาก
ฮะ
The King you good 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 <laughs> ครับเขาก็จะขอถ่ายรูป
อ๋อ นี่ เป็นงานไม่ธรรมดา ฮะ
กลับมาชมการทำหน้าที่โชเฟอร์ของพี่มะม่วงสุกกันต่อดีกว่าครับ
ต่อไปนะให้พี่มะม่วงสุกนะจัดเป็นแบบว่ามีกล้องติดไว้อย่างเงี้ยพี่เนาะใครอยากถ่ายรูปกับรถก็
ครับส่วนมากลูกค้าจะถ่ายโทรศัพท์ครับใช้โทรศัพท์ถ่ายรูป
ก็ว่ากันไป อ๋อใช้โทรศัพท์ถ่ายซะมากกว่า
ถ้าพกกล้องมาก็จะถ่ายกล้อง ก็สนุกกับการถ่ายรูปเวลารถติดลูกค้าก็จะไม่ซีเรียสด้วยครับผมจะเพลินครับผม
ฮะ ใครที่มานั่งรถของพี่มะม่วงสุกนะฮะต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าจะรู้สึกถึงความรักนะฮะในพ่อหลวงของเราเนาะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็จะได้เห็นถึงพระราชกรณียกิจนะคะที่ต้องบอกว่าผ่านมาหลายต่อหลายปีนะคะก็
ครับ
ภาพหลายๆอย่างบอกถึงหลายๆเหตุการณ์นะคะว่า
ครับ
ท่านได้ทำเพื่อคนไทยของเรามามากแค่ไหนนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือหนึ่งทางออกในการแสดงความจงรักภักดีถูกต้องไหมคะพี่มะม่วงสุก
ถูกต้องเลย
ถูกต้องครับผม
นี่
นี่
เป็นไงบ้างพี่ปกตินี่พี่มะม่วงสุกทำงานกี่โมงถึงกี่โมงยังไงฮะ
ก็จะออกขับรถตั้งแต่ตี 5ครับถึงสามทุ่มครึ่งครับ
ครับ ตี 5ถึงโอ้โหนี่พี่
นานมากเลยนะคะเนี่ย
คือ ครับคือว่าออกช่วงหลัง9 โมงก็จะกลับเข้ามาบ้าน เพื่อแปะรูปใหม่ครับ
อ๋อหลังมีเป็นกะด้วยนะ
คือยังไงนะคะคือเปลี่ยนทุกวันเหรอคะ
เปลี่ยนทุกวันครับผมบางทีถ้ากลับบ้านเร็วก็จะแปะรูปไว้ตั้งแต่กลางคืนเลยครับ
ครับผม
เพื่อเช้าก็จะได้ให้ลูกค้านี่ได้เลือกภาพสวยๆออกไปครับ ใครที่ได้ขึ้นที่แรกก็จะได้ภาพที่ดีที่สุดที่ว่าเราก็ชอบครับผม
อ๋อแต่เรียกว่าแล้วแต่เวลาแต่ว่าก็จะมีกลับมาเพื่อที่จะมีการแปะภาพเพิ่มเข้าไป
ใช่ ใช่ครับผม
เราทุกคนก็เหมือนก้อนดินแค่ก้อนหนึ่ง เพราะบางไร้ค่า
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราสามคนมาถึงที่โรงพยาบาลศิริราชเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วนะครับผมและแน่นอนครับกับภารกิจของเราในวันนี้นะฮะเราทั้ง 3 คนนะครับจะมาลงนามถวายพระพรกันนะครับที่โรงพยาบาลศิริราชแห่งนี้แหละครับ
ด้านโน้นเลยค่ะ
ใช่เลยครับเชิญเลยครับ
เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือพลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป หากจะหาของขวัญ ให้พ่อสักกล่อง เราทั้งพ้อง จะพร้อมกันได้ไหม บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา
เป็นไงกันบ้างพี่มุ่งสุขคะรู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกปลาบปลื้มตันใจครับผมไม่สามารถบรรยายบอกได้ครับผม
ใช่ครับ
เป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะ
เป็นครั้งแรกครับผมที่ได้มาลงนามถวาย
เหมือนกับทอมเลยนะครับเรียกว่าเรามาที่นี่นะครับผมเราได้เห็นถึงประชาชนนะฮะที่แห่แหนกันมานะครับเพื่อลงนามถวายพระพรนะครับและนี่แหละครับคือความจงรักภักดีที่มีต่อในหลวงของเรากับปวงชนชาวไทยทุกๆคนนะครับ
ใช่แล้วค่ะต้องบอกว่าทำรายการมาหลาย ๆ เทปมากมายหลายปีด้วยกันกับ Korkonrakrod นะคะ เทปนี้รู้สึกปลาบปลื้มใจแล้วก็รู้สึกว่านี่คือส่วนน้อยนะคะ ที่เป็นพลังเล็ก ๆ ที่ยังสามารถที่จะแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะคนไทยทุกคนสิ่งสำคัญมากที่สุดคือความสามัคคีนั่นเองค่ะถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา
ครับ
นะคะค่ะแล้ววันนี้นะคะหมดเวลาแล้วกับรายการ Korkonrakrod นะคะมาเจอกันใหม่วันจันทร์หน้าแบบนี้ทางช่อง5นะคะวันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ